สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตผู้พิพากษาเผยความจริงคดีแตงโมนิดาลั่นมันยังไม่จบแค่นี้ จากกรณีศาลจังหวัดนนทบุรีนัดคุ้มครองสิทธิและสอบคำให้การคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีระพงษ์หรือแตงโมดาราสาวกับจำเลยในคดีทั้งหกคนนานกว่าห้าชั่วโมงล่าสุดมีการรายงานว่าจำเลยได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมกับผู้เสียหายคือนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมและชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลแล้วในส่วนของคดีแพ่งโดยวางเงินสด สี่แสน บาทและแคชเชียร์เช็ค หนึ่งล้านหกแสน บาทรวมเป็นสองล้านบาทต่อหน้าศาลซึ่งในจำนวนนี้คือยอดเงินรวมทั้งหมดหกคนและได้ทำสัญญาให้เงินรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทเป็นเวลา ยี่สิบ ปีโดยไม่ตกถึงทายาทด้วยทำให้นางพนิดาพอใจถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาด้วยล่าสุดนายชนบทศุภศรีทนายความของแม่แตงโมโพสต์ในเฟซบุ๊กกฎหมายชนบทว่าขอเรียนให้ทราบคดีน้องแตงโมยังไม่จบเพราะวันนี้จบเฉพาะคดีแพ่งที่แม่แตงโมขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการและวันนี้คุณแม่ขอถอนคำร้องเข้าเป็นโจทก์ร่วมศาลอนุญาตให้คุณแม่แตงโมถอนคำร้องได้คงเหลือแต่คดีอาญาที่พนักงานอัยการฟ้องจำเลยทั้งหกว่าประมาทเป็นเหตุให้น้องแตงโมตายศาลนัดตรวจพยานหลักฐานโจทก์และจำเลยเดือนธันวาคมครับผมและทีมงานทั้งห้าคนไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีน้องแตงโมแล้วครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ